สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung ค่ะ วันนี้คือวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 ธันวาคม 2561 ซึ่งเป็นวันโกนค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพระ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยวันพรุ่งนี้ Sayrung ก็แผนนะว่าจะเข้ามาสวน แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นไหนๆก็วันนี้ก็เป็นวันโกนนะคะ Sayrung ก็ถือโอกาสไหว้พระนำดอกไม้ถวายวันโกนไปเลยในตัวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย Sayrung จะมีโปรแกรมทำน้ำหวาน Sayrung แล้วก็ต้องไปพบปะลูกค้า เอาน้ำหวานไปให้ลูกค้าชิมนะคะ แล้วก็สอบถามว่าลูกค้าสนใจจะรับของเราไปจำหน่ายไหม แต่เบื้องต้นนะตอนนี้คือไหนๆวันนี้ Sayrung ก็กลับมาสวนแล้วนะคะ วันนี้วันโกนเบื้องต้นเดี๋ยวนะ หรือเราจะถวายวันพระเลยดีกว่า Sayrung ว่าเอาวันพระวันพรุ่งนี้เลยดีกว่าค่ะ วันพรุ่งนี้ Sayrung ก็กลับมาสวนอีกรอบหนึ่งเพราะว่า Sayrung มีโปรแกรมที่จะมาทำจุลินทรีย์ในการบำรุงช่อดอกของมะยงชิดบำรุงยอดมะยงชิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันโกนวันที่ 11 วันพระวันที่ 12 Sayrung คำนวณผิด ตอนแรก Sayrung กะว่าจะเอาดอกเนี่ยไปบูชาวันนี้ เพราะเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันพระอ๋อแต่วันนี้คือวันโกนค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะดูแลพื้นที่รอบต้นพุดดอกพุดของเราก่อนนะคะ ให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็บำรุงด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ออกดอกให้เราในการได้ถวายพระทุกๆวันพระนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว Sayrung มาจัดช่อดอกพุดนะคะ ไปถวายพระในการสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานนะคะ ก็วันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์วันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2566 นะคะ วันพระวันนี้วันที่ 11 นะคะ วันนี้วันที่ 11 วันจันทร์อ๋อวันพรุ่งนี้วันพระค่ะ โอเค เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือให้ดูก่อนว่านี่คือต้นดอกพุดของเราที่เราใช้ในการประดับประดาในการถวายพานบายศรีแด่ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็ใช้ถวายพระวันทุกวันพระด้วยนะคะ ตรงนี้คือผลผลิตตู้เย็นตู้หนึ่งของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของเราที่เรามีดอกไม้ของตัวเองในการถวายพระค่ะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ